อยากมีรายได้อยากไปใช้ชีวิตด้วยอ่ะต้องทำยังไงดีคะ ถามตัวเองหน่อยค่ะว่าการไปเที่ยวการได้ใช้ชีวิตของเราเนี่ยใช้งบประมาณอยู่เท่าไหร่คะ แล้วก็เช็คด้วยค่ะว่ารายได้ของเราตอนนี้มีรายได้อยู่เท่าไหร่ แล้วเราวางแผนว่าเราจะเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ เพื่อเราจะได้ไปใช้ชีวิตแบบที่เราชอบ ทำไมต้องมีสิ่งนั้นล่ะ เอ้า ไม่งั้นเราไม่มีเป้าหมาย เราก็ทำไม่ถูกสักทีสิ มีแต่ความอยากความอยากความอยาก แต่ไม่คำนวณเลย ไม่จัดการตัวเองเลย มันก็ไม่มีสิทธิ์ได้ถูกป่ะ และถ้าคุณกำลังจะบอกว่าก็เงินมันไม่พอใช้อ่ะ คุณเลิกพูดคำนี้เลย เพราะระหว่างที่คุณกำลังพูดอยู่มันมีคนบางคนที่เขากำลังหารายได้เพิ่มแล้วก็ไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาชอบ มันต้องมีหนทางสินะ ไปดูซิว่าเพื่อนเราคนไหนที่เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น ไปดูซิว่าโลกใบนี้มีใครที่เขาหารายได้เพิ่มแล้วเขาไปเที่ยวไปใช้ชีวิตแบบที่เราอยากจะเป็นอยากจะไป ถ้าพอรู้จักแล้วก็กระซิบถามเขาหน่อยว่าเธอทำยังไงบอกฉันหน่อยสิ เพราะฉันก็อยากไปใช้ชีวิตเหมือนกันกับเธอ ครูเชื่อว่าคนที่เขาสำเร็จคนที่เขาทำได้อะเขาไม่ห่วงวิชาหรอกค่ะ เขาอยากให้ทุกคนน่ะได้ไปใช้ชีวิตมันเหมือนกันนั่นแหละ ดังนั้นกล้ากล้าหน่อยนะคะ ด้านดีๆ อย่าเกรงใจนะ เราเกิดมาหนึ่งชีวิตใช้ให้มันดีใช้ให้มันคุ้มค่ะ ไปใช้ชีวิตกัน